5คาร์ลอส7เป้บวก5ติดให้กูหน่อยเหอะ เย้ย มาแล้วฮะตัวแรกที่ส่งมานะ จัดให้วันนี้เอาให้ติดนะ โอ้โห2ตัวเลยนะวันนี้ก็เดี๋ยวเอา4บวก1ก่อนแล้วกัน ไปคูตินโญ่ บวก5มา2ทีพอ ใครจะให้ตีอะไรส่งมาเลยครับผม ขอเป็น 50M ขึ้นนะบวก5นะ ตัวแรกติดมา โอ้โห ก็4บวก1มันยากหน่อยนะถือเป็นตัวล่อแล้วกัน มาเน่ จัดไปแต้มไม่มี5ครั้ง4บวก3มา ขออีกทีดีกว่า มาเน่บวก5นะ ขอประเดิมตัวแรกแล้วกันวันนี้ ติดมา ไม่ติดอีกแล้วเว้ย ก็เสียใจด้วยนะน้องพีโอเค โอเคตัวล่อไม่ต้องใช้แต้มนะ ไป ตัวล่อไม่ต้องติดมา แตก เฮีย ตัวล่อแม่งติดเฉยเลยว่ะ มาบวก7แต้มไม่พอ มาเดี๋ยวไปบวก7ชน7ทีไป1ครับ2ฮะ3 4ก็สวัสดีคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ5ครับผม6มาครั้งสุดท้ายนะเดี๋ยวไปบวก7ติดมา ขอแสงม่วงว่ะ มาบวก7เฮ้ย แตกเฉย ก็ตัวรอดดันติดนะโอ้โหตัวที่จะบวกนี่แตกหมดเลยนะโอเค ขอให้ติด จอห์นเทอร์รี่นะ ชน3ทีนะฮะตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยว ลืมดูแต้มใช้ได้ปะวะโอ้โหใช้ไม่ได้นะโอเคครับ มา1ฮะ2จอห์นเทอร์รี่ขอให้โชคดีครับ ติดมาไว้ติดมา จอห์นเทอร์รี่ โอ้โห แม่งไม่ติดเลยว่ะตัวละ100 ล้านนะ มาครับ มามิวเนอร์บวก6ติดมาหน่อยวันนี้ โอ้โห วันนี้ติดตัวเดียวเองนะ แตกอีกแล้ว เลมี่บวก7ไม่มีแต้มนะครับ ขอให้ติดครับ จะได้บวก8ให้เลยนะ <laughs> มาฮะอันนี้สุดท้ายนะ ขอแบบ สวยๆหน่อย5 ครั้งแล้วกัน มาอีก2ทีนะครับ เลมี่ ขอสักตัวเหอะวันนี้แสงม่วงเนี่ย ติดมา บวก7โอ้โห ไอ เชีย แตกหมดเลยนะครับวันนี้ 7K โอเว่นบวก7 800 ล้าน เออมา ติดมาทีวะ ไม่มีแต้มเลยนะ ไม่ต้องมีสูตรนะฮะ จัดให้ครับ ผมจะจัดให้มันติดบวก7นะ 800M เลยนะ มา โอเว่น แสงม่วงนะ มา ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งนั้นนะ เอ้ย โอ้ยแค่ เสียดายแทน มา มีแต้มไม่พอนะ มา จัดให้ติดมาแล้วกัน โอเคฮะ 4บวก2นะ มา เปียโลบวก6มึงติดมา ติดมา เออ500 ล้านนะครับบวก7นะ 7K วันนี้มีคนโหดๆส่งมาให้ตีตัวโหดนะ โอ้ย มา5 ครั้งมา3ครับผม 4ครับ บวก7วิสเตอร์แมน มา ติดมาแสงม่วง 500M ติดมา 7K เออ กูเสียดายแทนว่ะ โอเคนะฮะ แต้มมีไหมครับ แต้มไม่พอนะ แต่ว่าวันนี้ขอสักตัวแต่ว่าแสงม่วงเนี่ย วันนี้ยังไม่มีเลยเนี่ย ขอให้โชคดีครับผม เราจะแช่งให้มันแตกมานะ ไม่ต้องติดนะ แตก มา ดูดิมันจะติดไหม อย่าติดนะมึง แตกนะ มึงอย่าติด มึงแตกดิ มึงแตก <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแตกอีกแล้วอ่ะ มา อยากดูนักใช่ไหม เฮ้ย ตังค์ไม่พอ4บวก2ด้วย เออ มึงดู มึงดูเนี่ย มึงดู อยากดูกันใช่ไหมเนี่ยฮะ เจ็ดแม่เอ้ย แต้มก็ไม่มีด้วยโอ้โหตายห่า โอเคเอ้ยมามึงอยากดูกันใช่ไหมคาร์ลอสเนี่ยมา มา มา เอ้ย สองไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เชี่ยไอ้แม่ง เพื่อคุณผู้ชมนะฮะจัดให้ครับ หนึ่งนะฮะ สองนะ สามนะเจ็ดแม่เอ้ยมีแต้มไม่มี สี่ครับ ห้าคาร์ลอสเจ็ดแม่บวกห้าติดให้กูหน่อยเหอะ เย้ย ฮึ ฮึฮึ เจ็ดแม่ติดเนี่ย
Okay.
<laughs> สะใจชิบหายเจ็ดแก่ ดูดิอยากดูใช่ไหมดูดิ กูไม่น่าพับจอเลย ไงแหละผลของการยุไงกูจัดให้ เฮ้อ มา ชน7ทีนะครับโอ้มีแต้มด้วยถ้าติดว่ะ มาฮะ7ทีนะครับ 2ฮะ 3ครับ 4ครับผม 5ฮะ 6นะครับแล้วก็7นะครับ มาติดมาอีกนะจะได้แสงม่วงอีกวันนี้นะ อยากให้ตีคนอื่นติดบ้างอ่ะได้เปล่า <laughs> ของคนอื่นใช้แต้ม4บวก3ยังแตกนะ ไอดีสุดท้ายนะฮะวันนี้นะครับไม่มีแต้มด้วยบวก7จัดไป ขอให้โชคดีครับน้องพีนะ เอาไงดีวะชนกี่ทีดีวะ มา ไม่ต้องกี่ทีแล้วมันติดแน่นอนฮะผมว่ามีความรู้สึกว่าเด็กหงเนี่ย มันใจเดียวกัน บวก7ติดมาเฮเดสันอื้อ <laughs> เฮ้อ ก็เสียใจนะครับ